พระหลักพันหลักหลายๆร้อยต้องเลี่ยมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นโคตรหนาหนามาก
อะไรหนา หน้าเหรอ
ทองสิแบบนี้นะครับปกติอ่ะมันไม่ค่อยได้เห็นนะครับเล่นหากันอยู่สักพันบวกลบอ่ะและเลี่ยมตลับเพชรเป็นแสนเนี่ยแพ็คคู่เลยครับอย่างเงี้ยเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะครับพระก็ไม่เล่นนะครับก็คือพระประมาณสักหลักร้อยอะครับก็คือจะเลี่ยมทองสักสี่ห้าพันนี่เราก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะแต่ว่างานในลักษณะอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับเป็นแสนนะครับเลี่ยมเป็นแสนนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินแล้วก็เป็นฝังเพชรลงยานะครับพระก็ไม่ได้เล่นอะไรนะครับแต่ว่ากรอบเนี่ยโอ้โหหลายๆหมื่นเลยอย่างเงี้ยแต่ก่อนน่ะทองอ่ะไม่แพง สามพัน ห้าพัน value มันอ่ะมันมันมากกว่าตอนสมัยที่เราทำเยอะก็คือไม่อยากให้เพื่อนๆประมาทคือถ้าเรามีอะไรอ่ะลอง add ไลน์ส่งมาหาผมก่อนก็ได้ว่าพระเล่นไหมอ่ะถ้าพระเล่นเล่นเท่าไหร่ทีเนี้ยผมแทบไม่ต้องขูดไม่ต้องเช็คอะไรเลยครับคือผมอยู่วงการเนี้ยมานานมากคือซึ่งเราแค่เห็นน่ะเราก็รู้เปอร์เซ็นต์รู้อะไรแล้วครับอาจจะแบบคาดเคลื่อนเล็กน้อยครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดดังนั้นอ่ะถ้าเพื่อนๆมีอะไรไม่แน่ใจอ่ะครับปรึกษาผมได้ครับผมไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์เลยคุณมาขายคุณต้องได้ตังค์คิดแค่นี้พอสุขุมวิทร้อยสิบสามด่านสำโรงสิบสี่นะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยครับ search Google Map ว่าต้าเราเหลือกรันสำโรงก็ได้ครับนัดผมสักหน่อยหนึ่งก่อนบางคนเนี่ยหอบพระไม่แท้มาให้ผมเลยเงี้ยมันก็เสียเวลาเสียค่าน้ำมันไงแอดทีแล้วก็ห้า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 ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ